เครื่องปั่นไฟมาลงแล้วนะครับ ก็ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 7 กิโลวัตต์นะครับของ KAWAMA นะครับ เป็นรุ่น 7,500 Pro นะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นรุ่นที่ผลิตมาเพื่อ T20 Pro เลยครับ ตัวจ่ายไฟสูงนะตัวนี้นะ ตอนนี้ของเข้ามาแค่ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องดูกันครับ โอเค แกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว KAWAMA นะครับ 7,500 Pro นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเครื่องปั่นไฟที่ ต้องเรียกได้ว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ Made in Thailand เลยนะครับ นี่ ตีมาหน้านี้เลยครับ Made in Thailand นะครับ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของอะไหล่นะครับ หรือว่าการ service นะครับ เจ้าตัว KAWAMA เนี่ย ตัวนี้ service ได้ดีนะครับ เพราะว่า มีบริการนะครับของบริษัทเองเลยนะครับ service นะครับ สามารถโทรสายด่วนได้เลยนะครับ จะมีทีมช่างนะครับเข้าไปดูแลนะครับ service ให้ถึงที่นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องนะครับ ซ่อมนานหรือว่ามีปัญหานะครับ ตัวนี้จะมีเครื่องสำรองไว้ให้ใช้งานด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าบริษัทนี้นะครับ ก็มีการดูแลที่ดีนะครับสำหรับบริษัทของ KAWAMA นะครับ ถ้ามีปัญหาครับ ตัวนี้ก็ จะมีทีมช่างเข้าไปดูแลอย่างที่ผม พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ ใกล้ๆนะครับ ว่าตัวนี้เป็นอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็น KAWAMA นะครับ Made in Thailand นะครับ รหัส 7,500 Pro นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถนะครับจ่ายไฟได้นะครับ 7,500 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวโฟกัสก่อน นี่ 7,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ กำลังไฟเริ่มต้นอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 7,500 วัตต์ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นนะครับ ตอนเปิดคลิปนะครับ ตัวนี้เนี่ยผลิตมาเพื่อนะครับ โดรนนะครับรุ่น T20 Pro นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้ไฟนะครับ จ่ายไฟเป็น fast charge นะครับ ใช้กำลังไฟเยอะที่สุดนะครับ ก็ตัวนี้ทำมานะครับเพื่อโดรนนะครับ รุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับท่านที่จะไปใช้เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถแห่นะครับ หรือว่าอะไรก็ช่างนะครับ ตัวนี้ เพียงแค่ท่านใช้กำลังไฟไม่เกิน 7,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันอีกทีนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ อย่างที่ผมบอกว่า 7,500 กิโลวัตต์นะครับ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ นี่ full น้ำมันนะครับ ตัวนี้น่าจะใส่ได้ในเต็มถังนี้น่าจะ 30 ลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ เป็นระบบสตาร์ทแบบไฟฟ้านะครับ บิดกุญแจสตาร์ทแล้วติดเลยนะครับ นี่มีกุญแจให้ด้วยนะครับ มีปลั๊กใหญ่นะครับ ตัวนี้ปลั๊กนี้น่าจะประมาณ 40-50 แอมป์นะ ปลั๊กใหญ่ นี่ เสียบกับตัวนี้ได้เลยนะครับปลั๊กมีให้มา2อันนะครับ มีปลั๊กเล็กกับปลั๊กใหญ่นะครับนี่เสียบปลั๊กใหญ่ตรงนี้นะครับปลั๊กเล็กเสียบตรงนี้นะครับใช้ได้2ช่องเลยแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดกุญแจนะครับเสียบกุญแจที่ห้อยอยู่ตรงนี้นะครับเอาไปเสียบเขาให้มา2ดอกนะครับ เอาไปเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นสถานะแจ้ง on นะครับการใช้งานนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น หน้าจอนะครับแจ้งการใช้งานนะครับแล้วก็แจ้งสถานะไฟนะครับแล้วตัวนี้มีระบบ ATS ให้ด้วยนะครับนี่ ATS ในที่นี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเครื่องปั่นไฟทั่วไปนะครับถ้าใน เลเวลหรือว่าในเกรดนี้จะไม่ให้ระบบนี้มานะครับแต่ว่าของ KAWAMA เนี่ยให้มาแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ATS ในที่นี้นะครับหมายความว่าการสตาร์ทติดแบบอัตโนมัตินะครับสำหรับท่านที่จะไปใช้กับไฟบ้านนะครับไฟที่บ้านตกบ่อยหรือว่าไฟที่บ้านดับบ่อยนะครับตัวนี้ระบบ ATS ช่วยท่านได้นะครับไม่ต้องเดินไปติดเครื่องนะครับเพียงแค่ท่านต่อระบบ ATS ไว้กับไฟบ้านนะครับตัวนี้จะทำงานติดแบบอัตโนมัติให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น safety นะครับ เด็ก safety clutch ไม่มีอะไรครับง่ายๆ เสียงอาจจะดังนิดนึงครับเพราะว่าขายของให้ลูกค้าอยู่นะครับตัวนี้เป็นจุดต่อสายดินนะครับนี่จุดต่อสายดิน ต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้ครับต่อก็ปลอดภัยไม่ต่อก็ไม่ปลอดภัยครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวก ส่วนตัวนี้ชาร์จแบตได้ครับ12โวลต์ ชาร์จแบตเตอรี่12โวลต์นะนี้สายลบนี้สายบวกนี่ก็เป็นฟิวส์นะครับมีระบบฟิวส์ตัดให้ด้วย ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็น KAWAMA เป็นแบรนด์ไทยนะครับแต่ละตัวเครื่องนะครับก็จะมีรหัสนะครับ serial number นะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาตอกไว้ตรงไหนนะอยู่ที่เครื่องนะครับทุกตัวจะมีรหัสอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ นี้มีล้อให้ด้วยล้อแบบ ยางตันนะล้อเหล็กอย่างดีนะครับ เข็นใช้งานสะดวกนะครับไม่ต้องยกให้หนักนะครับ มาคุยในเรื่องของ serial number ต่อนะครับตัวนี้รับประกันคุณภาพให้1ปีนะครับหรือ500ชั่วโมงนะครับ ในตัวเครื่องมีรหัสให้นะครับสามารถส่งศูนย์ส่งซ่อมได้ฟรีนะครับตัวนี้ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับชนเข้ากับได 7,500 วัตต์นะครับแล้วก็งานเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับผมให้ดูแค่ดูแค่ฝานอกนะดู กุมาดีมากอ่ะ เนี่ยกุมาดีมากนะครับ จะต่างจากแบรนด์อื่นหลายๆแบรนด์ นะครับเพราะว่าบริษัทเนี้ยเขาจะ ทำมาค่อนข้างที่จะคุณภาพเนี่ย ถ้าเทียบกับแบรนด์ดังเนี่ยเอางี้ดีกว่าถ้าเทียบกับเครื่องยนต์แบรนด์ดังนะ ตัว H นะครับเทียบได้เลยนะครับเพราะว่าคุณภาพของเขาเนี่ย ถือว่าต้องยอมรับเลยเพราะว่าตัวนี้ผมขายมานานแล้วนะครับสำหรับเจ้าแบรนด์ KAWAMA นะครับขายมา ไม่ใช่ว่าเพิ่งขายนะครับของ KAWAMA เนี่ยผมขายมานานมากแล้วก็ สำหรับท่านที่เข้ามาซื้อเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นแบรนด์นี้นะครับเพราะว่า ทั้งในเรื่องของประกันเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของเครื่องยนต์เนี่ยมัน perfect มากนะครับเนี่ยแค่งานภายนอกเนี่ยงานโคตรดีนะครับลูกค้าดู แล้วก็ถังนี้นะใส่ได้ 30 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หัวฉีดประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่อยากฟังคลิปเสียงนะครับ ก็เดี๋ยวโทรมาเบอร์ผมนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ในใต้คลิปใต้โพสต์นะครับ ท่อไอเสียออกด้านนี้นะครับ ท่อไอเสีย ด้านข้างก็จะมีรูนะครับ รูขันน็อตนะครับ ถ้าบางท่านยังไม่รู้จักก็คือนี่คือช่องที่จะสามารถ service ได้นะครับ หรือว่าซ่อมแซมได้นะครับนี่ จะมีเกือบทุกด้านเลยนะครับรูที่ให้ service นะครับ ตอนนี้ของเข้ามานะครับ2ตัวนะครับ ของเข้ามาแค่2ตัวนะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า เวลานำเข้ามาเนี่ยเขาต้องมาประกอบอีกทีนึงนะครับ ก็สินค้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ไม่ค่อยจะมีใครสต็อกไว้นะครับ แต่ว่าผมมั่นใจในบริษัทนี้ก็เลยสต็อกไว้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่านที่สนใจก็ ทักหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะดูคลิปก็เดี๋ยว add ไลน์ผมมา แล้วก็ ส่งรายละเอียดคุยกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟKAWAMAนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ไปใช้ในงานโดรนหรือว่าไปใช้สำหรับงานรถแห่นะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ซื้อครั้งเดียวนะครับ ใช้ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องซื้อบ่อยนะครับ เพราะว่า เครื่องปั่นไฟรุ่นทั่วๆไปเนี่ยผมต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยมันผมไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าคุณภาพมันไม่ได้ดีอย่างที่ควรนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยแล้วก็กล้าพูดว่ามันดีนะทั้งคุณภาพแล้วก็ทั้งเรื่องประกันแล้วก็ service นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาดูแลให้เราอย่างดีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ฝากเบอร์ไว้นะครับ 0842704895 นะครับ 0842704895 นะครับ แล้วก็สำหรับ LINE นะครับ ก็เป็นเบอร์ 0842704895 เหมือนกันนะครับ แอดเพิ่มมาไลน์มาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ